ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP เจ็ดร้อยเจ็ด ตอน พลังเร้นลับที่มาจากหลวงปู่สวง จากการที่เป็นคนพิเศษโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ จึงทำให้สามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ แต่ว่าจากการช่วยเหลือผู้อื่น จึงทำให้ของกลับเข้าตัว ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่นานหลายปี แต่ความสามารถพิเศษจากการแฝงตัวของพระเกจิอาจารย์ได้แก่ หลวงปู่สวง หลวงปู่หมุน และพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมนั้น ไม่ใช่ว่าจะสามารถรักษาได้ทุกคน คนใดที่คุณธีระจะช่วยรักษานั้น เมื่อถึงเวลาคุณธีระจะไปหาเอง เรามารับฟังคุณธีระเล่ากันต่อเลยครับ
รักษาใครก็หายแต่ว่าผมอะผมไม่อยากรักษาเองผมกลัวเข้าตัวผมเพราะผม ผมป่วยมาตั้งหกเจ็ดปีตั้งแต่รักษาแม่ย้อนมา
เหรอ
ครับไม่หาย
อืม
เราก็ไม่เข้าใจว่าเออเราทำถูกทำผิดอะไรเงี้ยคือ
อืม
อีตอนนั้นรักษาก็เพียงแต่ว่าผมก็อยากรู้มันหายได้ยังไงคือคือเหมือนกับว่าเราอยากเห็นเนี่ยอยากรู้ ทำไมมันหายได้อะไรเงี้ยที่เรารักษาเนาะ
อืม อืม
เอออยู่ดีๆมันก็ทำทำทีไรมันก็หายแล้วก็รู้ว่าไปให้ไปทำอะไรเงี้ย
อืม
มันก็เกิดเอ๊ะทำไมเราป่วยไม่หายสักทีตั้งแต่นั้นมา
ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่เหรอ
ก็เป็นอยู่ปวดอยู่ครับ
มันปวดพูดช่วงไหนช่วงไหนฮะ
ปวด โอ้ปวดทั้งตัวเลยครับแต่ก่อนเดินไม่ได้เลยขาลงพื้นนี่ไม่ได้เลยแหละ
เหรอ เหรอ
ครับขาลงพื้นเนี่ยเหมือนตกนรกอ่ะเดินไม่ได้อ่ะไปหาหมอหมอเขาบอกเป็นโรคอะไร ไม่รู้แล้วก็ฉีดฉีดยาเข็มแล้วตั้งเจ็ดแปดหมื่นนะ
อืม
หมดเป็นล้านเนี่ย แต่ดีว่าบริษัทเขาจ่ายให้ไงแล้วสุดท้ายก็ไม่รักษาแล้วเพราะมันไม่มันไม่หาย
อืม อืม
มันเป็นปกติ ปกติก็ถามหมอว่าเออหมอครับฉีดยาเข็มเจ็ดแปดหมื่นเนี่ย ประมาณกี่เข็มถึงจะถึงจะดีขึ้นบอกสองสามเข็มก็หายก็ดีขึ้นแล้วถ้าเป็น นี่ฉีดเป็นปีอ่ะ
เหรอ
สุดท้ายก็เลยไม่ต้องรักษาไม่ต้องเอายาอะไรเลยแต่แต่ก็ดีขึ้นแล้วล่ะเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนแขนยกไม่ขึ้นบ้าง ขาอะไรเงี้ยมันยกไม่ขึ้นเวลามันปวดโอ้โหเมื่อก่อนขาแขนนี่ยกไม่ได้เลยแหละ
โอ้ยอย่างนี้ไปเอ่อถ้าอาจารย์ดาหวันน่ะแกนวดดีนะ อืมแล้วพอมาเจอ อาจารย์ดาหวันแฟนของอาจารย์แก้วเนี่ย อืม เนี่ยครั้งที่สองนี่หายเลย
โอ้
จากแขนเนี่ยแอนบอกอุ้ย
มัน
มันหายเลยพี่อู อืมแกปวดมาก
มันทรมานมากอาจารย์
ใช่ปวดมากปวดมาก
แต่ผมก็เคยให้ เอ่อเคยถามเพื่อนที่บอกว่าเขามีเทพ
อืม
รักษา ท่านก็บอกว่ามันไม่หายหรอกไปโรงพยาบาล
อืม
มันเป็นมันเป็นถูกคำสาปแช่งวะ ท่านเทพท่านบอก เออนี่นี่นี่เชื่อได้เลยนะท่านเทพเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมอาจารย์
อืม
ขนาดลบเบอร์โทรศัพท์ไป จนเจ้าของตัวเพื่อนผมจำไม่ได้แล้ว แกก็บอกเอาจำไม่ได้แล้วให้โทรไปหาคนเนี้ย บอกจำไม่ได้ลบไปนานแล้วอ้าวแกบอกโทรศัพท์ถูกหมดทุกตัวเอาสิ เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่ออยู่ก็
ทั้งที่ทั้งที่แกไม่รู้จักอ่ะ
เบอร์ผู้หญิงอ่ะที่ว่านั่นน่ะแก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 เป็นเทพเวลาแกลงมาแกจะมาเป็นพักๆระยะแต่บางทีท่านก็ผ่านมาคุณยายคือเจ้าเจ้าที่อ่ะ
เออ อืม อืม
ที่บ้านจะบอกครับมามาอยู่เหมือนในตัวเมียเขาอ่ะ เสร็จแล้วก็บอกให้กดเบอร์นี้เบอร์นี้เบอร์นี้ ก็ถูกหมดเลย
อืม
เหมือนหมออีทีแหละ <laughs> รู้หมดเลย
อืม ตรงนี้ต้องเชื่อแกนะเพราะแกบอกตรงเนี่ย
โอ้ไม่เชื่อไม่ได้หวยนี่ถูกเป็นว่าเล่นแต่ว่าเราไม่ถูกหรอกเพราะว่าแกจะซื้อตอนใกล้ๆนั่นเขาจะลงมาเอง
อืม
บางทีถูกสามหวยหวยเวียดนามหวยลาวหวยไทยพร้อมกัน
<laughs>
เดือนที่แล้วก็ถูกไป
อืม
เมื่องวดที่แล้วก็สามหมื่นเก้ามันก็เอามาให้ผมดู
อืม
แต่เมียเขาถูกนะตัวเขาซื้อตามไม่ถูกหรอกเขาจะซื้อเอง
อ้าวทำไมอ่ะ
เขาบอกล่วงหน้าเลยว่าวันนี้จะถูกหวย
อืม อืม
แล้วก็ถูกจริงเนี่ย
เออ
ครับบอกล่วงหน้าเลย
อืม แล้วแกอยู่ถึงไหนอ่ะ
เออ
เดี๋ยวก็อาจจะสัมอยู่แกอยู่ถึงไหนเนี่ยสัมภาษณ์แกบ้าง
อะไรนะ โอ้ โอ้แกแกสัมภาษณ์ไม่เป็นหรอกอาจารย์แกเป็นคนที่
อืม
เหมือนไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้เมื่อก่อนแกหัวเราะผม
อ่ะ
เวลาผมแฝนพระอะไรเงี้ย แล้วอยู่ๆอีกวันสองวันสามวันนี่แหละก็ แฝนพระมาสี่องค์แกบอกว่าท่านเทพไม่แฝนพระ <laughs> ผมยังหัวเราะเลยเมื่อก่อนหัวเราะผมครับ
ฮะ เออ อืม
ท่านท่าน แบบว่าเหมือนท่านไม่อยากให้ จริงๆท่านให้ให้ให้เขาไปรับขันนะ จะได้ช่วยคนอะไรเงี้ยเขาเขาไม่ค่อยรู้เรื่อง
เออ
เขาเอาแบบเขาพาไปแก้ แก้เรื่องโดนของเมื่อก่อนแกโดนของไทยใหญ่ แกทั้งคืน
เออ
บางทีไปแก้ต่างจังหวัดด้วยตรงไหนที่เคยไปทำอะไรยังไงอะไรเงี้ยแกรู้หมดเลย
แล้วแกอยู่ที่ไหนแกอยู่ที่ไหนเนี่ย
นี่เองอยู่โดมสุขนะครับ
เหรออ๋อแค่นี้เอง
ครับ แกรู้หมดเลย รู้ชีวิตผมหมดเลย ขนาดผมอยู่เงี้ย
แกทำอะไรของแก
แกก็ขับรถอยู่กับผมนี่แหละครับ
อ๋อผู้ชายเหรอฮะ
ผู้ชายแต่เมียเขาอ่ะเป็นเหมือน เป็นเหมือนน่าจะเป็นเหมือนเมียของเทพระดับสูงอ่ะคุณยายบอก
อืม เหรอแล้วอายุเท่าไหร่ฮะแฟนเขา
น่าจะแบบเกือบห้าสิบแล้วมั้งครับตัวเขาก็ห้าสิบแปดห้าสิบเก้าแล้วเป็นพี่ผมปีหนึ่งแต่เขาคุยคุยเมื่อก่อนเขาไม่เข้าใจหรอกเขาไปต่างจังหวัดปุ๊บเหมือนผีเข้าอะไรเงี้ย
อืม เหรอ
ครับเหมือนเขาเพิ่งมาเข้าใจตอนเขาย้ายมาอยู่กับผมที่เนี่ยที่ทำงานด้วยกันเนี่ย
อืมอืม
แล้วเขาก็เอาอีกคนหนึ่งอ่ะจริงๆที่ที่ผมอยู่ที่มีสตาฟอยู่สองคนเนี่ย
อืม
เขาเอามาเปลี่ยนแล้วเอาคนนี้ไปขับรถประธานที่ไทยแลนด์
อืม
โตโยต้าไทยแลนด์เอ๊ะทำไมเอาไอ้นี่มานี่วะผมงงแล้ว
<chuckles>
เขาก็มาเข้าใจตอนอยู่กับผมนี่แหละ
อืมอืม
เหมือนกับว่าท่านส่งมาอะไรเงี้ยส่งมาแล้วมาอยู่กับผมแล้วโอ้ยของเขาปฏิหารกับผมเยอะเลย
เหรอ
ผมยังไปขอเป็นลูกเป็นหลานท่านเลยครับตอนที่เด็กโดนยิงที่หนองบัวลำพูอ่ะโอ้ท่านโมโหมากเลยลูกลูกเขาไม่นอนเลยนะหลานหลานตัวเล็กๆอ่ะ
อืม
ร้องไห้แต่วันยันดึกอ่ะแล้วท่านก็ลงมาบอกว่าอย่าเอาจิตไปยึดติดกับเขาแล้วเขาก็ส่งรูปมาให้มาให้เขาดูนะให้เพื่อนผมดู
อืม
เป็นรูปเหมือนเด็กเลย แต่ไม่หมด ภาพนี้ไม่มีมีในโลกใบนี้ไม่มีแกบอก มีที่เขาคนเดียวแล้วเขาก็ให้ลบไปแล้วแต่ผมก็เก็บไว้อยู่ แต่ผมไม่กล้าส่งให้ใครดูหรอกว่ามัน
อืม
มันเป็นรูปเหมือนเหมือนเด็กตายหลายๆคนน่ะ
เหรอ
อาจารย์ ครับท่านเอามาให้ดูเลยในโลกใบนี้ไม่มีก็เหมือน ภาพแรกที่ผมให้อาจารย์ดูไอ้นั่นกันในโลกนั้นไม่มีท่านรู้รู้รู้ล่วงหน้าเลย แล้วไอ้คนที่ทำน่ะคือยมบาลท่านโกรธมากเลยว่า
เหรอ
ตกตกนรก แบบลึกเลยแกบอกว่าก็ ไม่ได้ผุดได้เกิดเลย
ไอ้คนทำเนี่ยมันทำอะไรนะที่มันทำอะ
ที่เขายิงเด็กเยอะๆเด็ก
อ๋อ
หนองบัวลำพูปีที่แล้วหรือปีไหน
อ๋อที่ว่า อืม
โรงเรียนน่ะเด็กเล็ก
อืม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 ได้ยินข่าว
นั่นน่ะ ท่านรู้เลยว่าเดี๋ยวแล้วลูกเขาก็ร้องทั้งคืนเลย
อืม
ร้องร้องจะบ่ายยันเย็นยันดึกนู่นก็บอกเอ๊ะเป็นอะไรแล้วก็ท่านก็ลงมาบอกว่าเอออย่าเอาจิตไปยึดติดกับเขา แล้วแกก็ส่งรูปมาให้เพื่อนผมดู เนี่ย แล้วแล้วแล้วก็ไปถามว่า นี่รูปอะไรเนี่ยรูปรูปรูปเป็นรูปเหมือนเด็กตาเตออะไรมีหมดเลยเต็มไปหมดเลยรู้หมด เออนี่เขาเขาเขาเอาเห็นเห็นเลยของเขาเนี่ยขนาดเขาไปเดินเดินแค่เอ่อมีงานเลี้ยงบริษัท
อืม
แค่รวบรวมทิปกันให้เด็กแกยังรู้ว่าเออเอาเงินไปให้ใครเขาทำไม
อืม อืม
<laughs> รู้รู้หมดเลย
นะ เนอะ
ครับ โอ้เดี๋ยวถ้าถ้าแกช่วยคนนะเรารับขันเนี่ยนะโอ้โหคนเนี่ยจะต้องศรัทธาสูงมาก
อืม อ๋อแต่ว่าแกก็ไม่ได้ไป
เออ
อยู่เฉยๆไม่ได้มีใครรู้อะไรยังไงใช่ไหม
ไม่มีใครรู้แล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะไม่เชื่อนอกจากผม เพราะเขารู้หมดเลย
เหรอ อ๋อ
คือถ้าคนไม่รู้เรื่องพวกนี้จะไม่รู้เลย ผมเคยตอนแรกผมเคยจะไปช่วยเมียเขาอะแล้วผมก็จุดธูปแล้วก็ แล้วก็ธูปแล้วมันก็จะเคลื่อนไหวเองใช่ไหมอาจารย์
อืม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 
เคลื่อนไหวแล้วก็ไปเขียนยันหน้าหน้าห้อง เสร็จเอ๊ะเราก็ว่าทำไมแกไม่เขียนยันหลังห้องวะ
อืม
คิดอย่างเงี้ยนะ เขียนยันหน้าห้องปิดหมดเลยเสร็จตอนจบตอนจบก็คือยกมือขึ้นเหมือนคนจีนเสร็จแล้วผมก็ถามเขาว่าพอผมทำเสร็จใช่ไหมมันจะเสร็จเองใช่ไหมเวลา
อืม
ท่านไป ในบ้านคุณมีคนจีนหมดมีจีนเหรอ ทำมือแบบยกขึ้นเหมือนคนจีนเนี่ย
อืม
ผมก็ถามเขาบ้านคุณมีคนจีนหรือไงตรงเนี้ยตรงเนี้ย เขาก็ตอบว่า อ่าใช่คุณยายที่อยู่เนี่ยเขาเป็นคนจีนเหมือนทำความเคารพกันผมก็งงเออมันก็ถูกนะอาจารย์
อืม อืม
แต่ผมไม่รู้หรอกก็จะถามเขาอย่างเงี้ยเวลาเรามันมีอาการอะไรแปลกๆผมก็จะถามเขาเวลาทำพิธีเสร็จ เสร็จแล้ววันต่อมาผีมันก็มาเข้าร่างเขาอีก
เหรอ
เข้าร่างเมียเขา
อืม
เขาก็โมโหมากเลยเขาจะเตะเอาอะ
อ้าว
ให้ลูกลากออกไปหน้าประตูมันมันร้องใหญ่เลย
อืม
มันร้องว่า มันมันออกหน้าบ้านไม่ได้บอกโอ้เราก็มานึกว่าโอ้หลวงปู่เขียนยันเอาไว้
อืม
มันต้องออกหลังบ้าน เออผมก็โอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองทำไมหลวงปู่เขียนยันแต่หน้าบ้านผมก็ยังว่าหน้าประตูหน้าบ้าน แต่หลังบ้านมันเป็นห้องห้องแถวใช่ไหมแบบประตูตึกแถวอะแล้วข้างหลังบ้านมันก็เปิดอะ
อืม
มันร้องใหญ่เลยบอกออกไม่ได้ทางนี้ออกไม่ได้ว่ะออกไปหลังบ้าน ออกทางหน้าบ้านไม่ได้ก็ว่างั้นเออไม่น่าหลวงปู่ไปเขียนยันอะไรไว้วะ ก็ยังว่าอยู่เราไม่รู้เรื่องหรอก
ตอนนั้นรู้ไหมว่าเป็นหลวงปู่นะหลวงปู่สวงหลวงปู่หมุน
ก็ส่วนใหญ่ก็เป็น ก็เป็นสององค์นี่แหละผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่มันก็จะเป็นเองอ่ะอาจารย์มือไม้พระคาถาอะไรมันก็ออกมาเองผมก็ไม่ได้พูดอะไร มันจะเป็นเองหมดเลยทุกอย่างเป็นเองหมดเลย แรกเลยมันก็มีสององค์นี่แหละหลวงปู่หมุนหลวงปู่สวงก็บางทีมันมันก็สลับ สลับยังไงไม่รู้บางทีก็เป็นคนแก่ต่ำเลย
คุณ
เอวเนี่ยเอเอวเราเนี่ยไปอยู่ตรงขาเลยนะ
คนแก่นี่คือใครอ่ะ
ผมไม่รู้เลยเหมือนเหมือนหลวงปู่เหมือนหลวงปู่สวงนะต่ำๆเลยเดินแบบเหมือนตอนท่านเดินต่ำๆแบบแบบช่วงช่วงท้องเราไปจดกับขาเลยนะ
อืม
แอนก้มลงถึงดินขนาดขนาดผมร่างกายไม่ดีมันก็มันก็เป็นได้เดิน เดินได้ แบบปกติเลยเดินขึ้นบันไดปกติขึ้นไม่ได้นี่เดินจุ๊บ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 ขึ้นไปเลย ก็ที่ไป
อืม
ไอไปทำบุญที่ ที่อ่าวัดภูทับเบิกอ่ะข้างบนเนี่ยผมก็ไม่สามารถจะหยุดได้แต่อาจารย์ท่านก็รู้นะอาจารย์ท่านปฏิบัติว่าเออเอออาตมาเข้าใจทำบุญทำบุญเวลาไปผมชอบไปทำบุญที่วัดภูทับเบิกข้างบน
อืม
แล้วก็อาจารย์นั้นท่านปฏิบัติเคร่งมากนะท่านผมขอถ่ายรูปท่านยังไม่ให้ถ่ายเลยนะ
เหรอ
ท่านบอกว่าอาตมาเป็นพระป่าอาตมาคือแกไม่ถ่ายรูปต้องขอโทษด้วยอะไรเงี้ย เวลานั้นแกก็จะลงมารับแขกเวลาคนไปทำบุญอะไรเงี้ย เวลาผมไปเขียนเขียนชื่อเขียนอะไรที่ทำบุญเก็บพญานาคเงี้ยมันก็นานเนี่ยทั้งเสกทั้งอะไรหมดเลย แล้วมันก็หยุดไม่ได้อาจารย์แล้วก็ท่านท่านก็บอกว่าท่านเข้าใจ ท่านพญานาคท่านลงมาร่วมอนุโมทนาบุญด้วย เสร็จแล้วพอเสร็จผมเดินลงไปใช่ไหมตัวผมก็เดินไม่ค่อยไหวเดินจ้ำจ้ำเร็วๆเลยนะลงไปข้างล่างไปหาพญานาคที่ท่านสร้างใหม่อยู่ข้างล่างก็เลยบอกเมียบอกเพื่อนกันให้ไปไหว้เอ้ไปไหว้บอกพญานาคท่านมาท่านปู่ปู่มาปู่ศรีสุโธอะไรเงี้ยเราจะเข้าใจเองเดินสูงๆเดินบันได
อืม
ไวๆเลยขนาดคนเดินไม่ไหว ถ้าเวลามาท่านก็เดินได้สบายอืมมันก็แปลกดีเหมือนกัน มันมีมีหลายครั้ง ตอนนั้นก็ ผมก็เหมือนกับว่าไม่ค่อยเชื่อไงไปที่วัดวัดอะไรที่มีราหูอ่ะที่นครปฐมอาจารย์
วัดศีรษะทอง
ศรีสาทองครับครับ พอดีผมไม่ค่อยเชื่อผมก็ไปจับองค์ท่านแล้วก็ ท่าน ราหูครับถ้าท่านมีจริงลงมาให้พรผมหน่อยผมก็แบบเหมือนเหมือนกับว่าไม่ค่อยนั่นนะเนาะไม่ค่อยเชื่อโอ้ยพักเดียวเองฟูบมาเป็นลูกเลยเป็นเหมือนออดถอดร่างเฮ้ยมีจริงนี่ว่ะผมก็ว่าอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็เลยไม่เคยไปไหว้หลวงพ่อน้อยหรอกเดินเข้าไปในศาลาจะไปไหว้หลวงพ่อน้อยใจมันมันก็จะไปเองใช่ไหมไปไป
อืม
ตาเหมือนตาเราหลับอ่ะพอไปเข้าศาลาไป ทำมือเป็นเจ้าแม่กวนอิมเฉยเลยเออเปิดตามาโอ้โหเจ้าแม่กวนอิมเต็มเลยรอบหลวงหลวงหลวงพ่อน้อยวัดศรีสาทองอ่าพระท่านก็ถามว่าโยมองค์ไหนมาล่ะ ผมก็บอกว่าสงสัยเจ้าแม่กวนอิมเพราะมือเราเป็นเจ้าแม่กวนอิมเป็นเจ้าแม่กวนอิมเสร็จก็ไปบอกน้องๆมันบอกว่าเนี่ยราหูมีจริงนะแล้วก็เจ้าแม่กวนอิมมีจริงนะว่าเขาก็งงๆไงเพราะน้องน้องพวกนี้รู้จักกันเผินๆแต่ว่าอยู่บริษัทเดียวกัน
เหรอ
แต่ไปกินข้าวด้วยกันเขาบอกว่าจะมีการหล่อพระครับ มี
อืม
ร้านอาหารป่าข้างหน้าสนามกอล์ฟสุวรรณ มีอาหารป่าแล้วก็ ท่านบอกว่า ลุงอะลุงเจ้าของร้านบอกว่าจะมีการหล่อพระองค์ใหญ่แล้วจะมีเจ้าคุณจากฉะเชิงเทรามาก็ว่างั้นเออก็ดีนะเดี๋ยวเราไปกันเพราะว่ามันอยู่ข้างหน้าสนามกอล์ฟนั่นเองเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็ไปกินข้าวไปไหว้หลวงพ่ออะไรกันเสร็จไปเติมน้ำมันรถจำอะไรเสร็จก็กลับมาจะไปไหว้จะจะไปเข้าพิธีนี่แหละอาจารย์หล่อหลวงพ่อองค์ใหญ่เนี่ยแล้วผมก็บอกไอ้ตอนไปวัดศรีสาทองบอกน้องๆว่าเจ้าแม่กวนอิมมีจริงกับอ่าราหูมีจริงมันก็งงๆพอไปถึงโรงแรกเขาบอกอ๋อไม่ใช่โรงนี้โรงโรงหล่อผ้านะอาจารย์นะ
อืม
ก็ไปโรงโน้นพอไปถึงเขาขึ้น ขึ้นอะไรบอร์ดอินเจ็ตอะไรใหญ่ๆมีพิธีหล่อเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่พวกนี้ก็งงเลยพวกที่ไปด้วยกันนะ
อืมอืม อืมอืม
พอไปถึงพิธีพราหมณ์ขึ้นพอดีเลยผมเดินเข้าไปตรงพิธีพราหมณ์เลย แล้วท่านก็ไปเสกอะไรของท่านก็ไม่รู้บนอากาศ ชี้ไม้ชี้มือแล้วเสก ก็งงพวกนั้นยิ่งงงใหญ่เลย แล้วก็แล้วกลับไม่ได้รอพิธีพระมาเจ้าคุณมาท่านก็เสกบนอากาศเลยเสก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 บนอากาศถึงกลับได้ก็ก็ก็เป็นเป็นเรื่องแปลกพอดีเหมือนกับให้ไปเบิกเนี่ยจริงๆแล้วเจ้านายผมจะไม่ได้ไปสนามกอล์ฟนั้นหรอกไปสนามกอล์ฟนี่กันติอยู่ๆแกก็เปลี่ยนไปสนามนั้นแล้วก็ไปทำพิธี
อืม อืม คนที่ทำงานเขาเชื่อไหมจ๊ะ
เขาก็เชื่อครับเด็กๆมันเห็นบ่อยเวลาไป วัดหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาเงี้ยจะเดินเองรอยรอยมือหรือรอยเท้าไม่รู้ที่อยู่กับพื้นอ่ะไม่มีใครรู้หรอกเราก็จะเดินไปเองไปเองแล้วก็ไปตรงนั้นเลยเหมือนไปทำพิธีอะไรก็ไม่รู้ขอพรอะไรเงี้ยแล้วก็ท่านจะพาไปเดินรอบโบสถ์อยู่ห่างกันมากนะโบสถ์สมัยเก่านะเล็กๆสามรอบแล้วก็เดินกลับเป็นแบบนั้นเกือบทุกรอบเลยที่ผมไปวัดนั้นครับแล้วท่านก็มายืนยืนดูแล้วก็เหมือนจะร้องไห้เหมือนน้ำตาไหลอ่ะแล้วก็นึกถึงอดีตว่าแต่ก่อนมันเป็นป่าเป็นอะไรเป็นอะไรอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยน้ำตาก็ไหลออกมาเองเป็นอย่างนั้นแล้วก็ไปที่วิหารท่านท่านก็ไปเสกเหมือนตรงยังไม่ได้ฝังลูกนิมิตอ่ะนะแล้วท่านไปเสกตรงที่หลุมฝังลูกนิมิตทุกลูกเลยไปเองมันจะเป็นเหมือนเราเดินเองคือผมไม่ได้เดินหรอกแต่มันจะมีพาพลังงานเหมือนมีพลังงานพาไปอะไรเงี้ยไปเจอบ่อยไปเดี๋ยวจะไปโน่นไปนี่ท่านไปทำพิธี
อืม เออ
อะไรของท่านก็ไปเองหัวหินอีกทีหนึ่งตอนนั้นก็แปลกเหมือนกันปกติคนไปหัวหิน
วัด วัดหัวหินวัดอะไรฮะ
อาวัดเนินไร่เป็นวัดสาขาของหลวงพ่อยิดทางไปสนามกอล์ฟแบงค์ประเทศผมก็ออกมาแล้วมาไหว้เพราะผมเคยไปไหว้หลวงพ่อยิด
อืม
อาจารย์อาจารย์ที่เจ้าอาวาสแกเคยบอกเนี่ยตรงที่โยมนั่งแหละประหลัดขิกนี่ลอยขึ้นมาจากบาตร
อืม
ลอยหมุนลอยบนอากาศเลยแกบอกแกเป็นคนไม่เคยเชื่อแกชอบปฏิบัติแกไม่ชอบ เรื่องปาฏิหาริย์พวกนี้แกก็เห็นนั่นนะแกบอกตรงที่โยมนั่นแล้วก็ดูในรูปนั่นแหละแกบอกแล้วมีอยู่วันหนึ่งผมก็ไปหาท่านแล้วมีอยู่ครั้งที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นมันเป็นเรื่องแปลกผมไปก็เอ๊ะทำไมคนมันเยอะแยะพอเข้าไปปุ๊บมีพิธีสร้าง หมอชีวกโกมารภัจเข้าไปเองแล้วก็เดินเข้าไปแล้วก็ไปเขียนเขียนไอ้ทำบุญเนี่ยเขียนแผ่นแผ่นแผ่นเงินแผ่นเงินแผ่นทองแผ่นอะไรนะอาจารย์ผมตอนแรกผมก็เอาเอาแผ่นเงินผมก็เขียนชื่อผมทีนี้ผมก็เอาแผ่นทองมาเขียนชื่อเมียผมทีนี้ผมเอาทองแดงมาเขียนชื่อลูกเขียนไม่ได้อยู่อย่างนั้นแล้วก็ไปเปลี่ยนเอาอันใหม่มาเป็นแผ่นทองแล้วก็เขียนชื่อลูกได้เสร็จแล้วก็ไปยื่นให้กรรมการที่เขาอยู่วัดแล้วก็พูดว่าเอานี่นะครูบาอาจารย์ท่านเขียนให้เหมือนเป่าแล้วก็เสกเสกเสกให้ทีนี้จะกลับก็กลับไม่ได้กลับไม่ได้เอ๊ะทำไมกลับไม่ได้ก็งงทีนี้เดินไปเลยเดินไปตีนเขาอะ
อืมอืม อืม
ไปตรงที่เขากำลังจะทำแท่นแท่นแท่นที่ให้สำหรับปู่หมอชีวกอะที่เขาจะหล่อเนี่ยทีนี้ท่านก็ไปเสกยืนเสกไอ้พวกพราหมณ์ก็งงพราหมณ์ก็งงเสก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 แล้วท่าน คาถาอะไรไม่รู้ จนเสร็จถึงกลับได้ เพื่อนเพื่อนมันก็รอมันมันรู้แล้วมันมันเคยเห็นบ่อยเออเจอบ่อยเจอบ่อยมากแต่เราไม่รู้หรอกว่าจะไปเจออะไรมารู้ตอนหลังๆตอนเราทำเสร็จแล้วอะไรมันมีเรื่องเยอะแต่มันมันมันอธิบายแบบว่าเป็นไอ้นั่นไม่ได้มันเยอะอธิบายเป็นตอนๆไปแต่มันก็สนุกดีเออเราไม่ได้ทำเนาะเหมือนกับครูบาอาจารย์ท่านมาอาศัยเราเฉยๆเหมือนผ่านร่างเราอะไรเงี้ย
อืม อืม
ผมท่านท่านจะเชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเพราะว่าท่านเทพท่านบอกว่าผมเหมือนกับโดนคำสาปแช่งแกว่าอย่างนั้นแกบอกเพื่อนผมนะผมให้ไปถามให้ ไปถามให้น้อยเพราะว่าอาทำยังไงจะหาย ท่านบอกให้ไปบวช
เหรอ
บวชสักพรรษาหนึ่งครับ
โอ้โฮ
เพราะไปโรงพยาบาลก็ไม่หายแกบอกอย่างเงี้ย แต่ก็จะบวชเดี๋ยวบวชสักสิบสี่วันสิบห้าวันอะไรเงี้ยแต่เกษียณเกษียณก่อน
อืมๆ เออ
แต่ต้องหาจังหวะไปบวชให้เหมือนกับว่าให้ท่านหน่อยเพราะว่าเราเราได้รับปากไว้แล้วท่านท่านบอกอย่างนั้น
อืม
เราก็ต้องก็ต้องเชื่อละขนาดเลขโทรศัพท์สิบตัวก็ยังรู้หมด
อืม
รู้ชีวิตรู้ชีวิตผมที่ผ่านมาหมดเลยจะบอก
อืม ที่ว่าแฟนของเพื่อนที่ว่านั่นเนี่ยเหรอ อ๋อ แล้ว แล้ว แล้วเพื่อนของคุณวิรัตเนี่ยจะถามตัว ตัวร่างเหรอ
ถามเมียเขานั่นแหละ
อืม ๆ ๆ
บางทีผีมาก็จะให้เข้าได้ถ้าผีคุณยายก็จะปล่อยผ่านเข้ามาได้ท่านจะ
อืม ๆ
เช็คให้ก่อนเช็คให้ก่อนผีดีผีไม่ดีเขาต้องการมาอะไรคนตายข้างบ้านยังรู้เลยโอ้เป็นเรื่องที่เหลือเชื่ออยู่
อืม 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 อือ ๆ
แต่แต่แต่เขาไม่ค่อยถามให้หรอก แกจะบอกว่าเอาเรื่องของเองก่อนแกจะเป็นแบบเออแกไม่ค่อย
อืม
เพราะก็เหมือนเขาว่าเขาอาจจะไม่ได้รับขันอะไรเงี้ยเนาะท่านเคยบอกให้แกรับขันแกไม่รับ
อืม
ผมก็กล่อมให้แกรับอยู่
อืม
บอกรับเถอะเออรับเถอะเพื่อนบอกเมียรับเถอะทำพิธีรับขันซะแล้วก็จะได้ช่วยมนุษย์
อืม
จะได้บาสร้างบารมีก็บอกงั้นเนาะจะได้เงินที่ได้ก็เอาไปสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้กับท่าน
อืม อืม อืม
สร้างให้กับตัวเองเราก็แนะนำมันมันก็เขาเป็นคนไม่ไม่อิงทางนี้
เหรอ
แต่เขาเชื่อเรื่องของเขาเนี่ยโอ้ย ผีมาสู้กันไอ้ผีทางโน้นอ่ะผีทาง ไทยใหญ่ที่มาทำเขาเนี่ยเส้นผมอยู่ตรงไหนรู้จักหมดเลยนะอาจารย์
อืม เส้นผม
เส้นผมอยู่ เออมันมันเล่นของเส้นผมพวกไทยใหญ่
อืม
มันเอาไว้ตรงม้วนจุกหมวกอ่ะแกยังรู้เลย แล้วอยู่ในเก๊ตรงไหนอยู่ในพื้นตรงไหนรู้หมดเลย
อ่า แล้วมันมาได้ไงอ่ะ
ก็ผู้หญิงอะครับผู้หญิงมันใส่เขามีครูบาอาจารย์พวกนี้มันมาเป็นแก๊งเขาบอกมันมาเป็นแก๊งเหมือนมาทำงานเป็นแม่บ้านอย่างเงี้ยถ้าใครไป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 เหมือนไปเล่นกับเขาเนี่ย มันก็จะเรียกเงินไงเรียกเงินเหมือนดึงเงิน มันก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกก็เที่ยวกินอะไรมี
อืม
อะไรกันเสร็จแล้วก็มันก็ค่อยๆเอาเงินได้เงินใครอย่างอย่างเพื่อนผมมันมีเงินใช่ไหมพระอยากกินก็ได้กินอยากอะไรก็ได้
อืมอืม อืม
ไอ้คนเนี้ยมันก็จะจับเป็นตัวเอกละจับเป็นคน
เออ
เออจนผีผีมันสู้กันสู้ไม่ไหวมันบอก มันก็ถาม เวลามันมา มันก็ถามถามถามเพื่อนผมว่า มีอะไร ปกป้องคุณอยู่อะไรเงี้ย มันก็บอกโอ้ยไม่มีอะไรหรอกอะไรเงี้ยมันสู้ไม่ได้สู้กันเหมือนในหนังเลยบอก
<laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ย่อมมีเหตุและผล มีที่มาและมีที่ไป คุณธีระเองไม่ได้รับรักษาให้กับทุกคน แต่คนใดที่คุณธีระจะทำการรักษาให้ คุณธีระจะเดินทางไปหาเอง ทั้งหมดนี้อาจจะเป็นบัญชาจากสวรรค์ หรือบุญสัมพันธ์ก็ไม่อาจจะทราบได้ อิลิเมียอองสูงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยเขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ